หนุ่มโพสต์คลิปชวนหลอน กักตัวที่ศาลาพักศพบอกตรงๆงานนี้กลัวผีมากกว่าติดโควิด ปัจจุบันนะคะสถานที่กักตัวก็มีเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น Home Isolation หรือ Hospital แล้วก็ตามข่าวที่เรามักจะเห็นอยู่ประจำที่เพิ่มมากขึ้นด้วยก็คือวัด ซึ่งก็จะมีการปรับปรุงศาลาวัดให้เป็นสถานที่กักตัวมีที่นอนหมอนผ้าห่มพร้อมสรรพเรียบร้อยเรียกได้ว่าสะดวกสบายไม่แพ้โรงพยาบาลเลยทีเดียวนะคะ แต่สำหรับเรื่องราวต่อไปนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าหลอนมากค่ะ โดยวานนี้วันที่ 1 กันยายน 2564 ผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าที่สิบเอกจารุวงศ์นินบรรพตได้โพสต์คลิปบรรยากาศการกักตัวที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดบุรีรัมย์พร้อมระบุ การกักตัวรักษาเชื้ออยู่ที่โรงพยาบาลสนามหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครบ 14 วันแล้ว หมออนุญาตให้กลับบ้านได้ มีใบรับรองแพทย์ เชื้อโควิด -19 ก็หายแล้ว แต่ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านอีก 14 วัน นี่มันอะไรกัน ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องช่วยลงพื้นที่มาดูด้วยครับ กับข้าวสามมื้อก็ไม่ได้ ไม่มีอะไรกิน เอามากักตัวที่ไหนไม่ว่าหรอกครับ นี่มันที่เผาศพ ศาลาพักศพ ทำแบบนี้เผาผมดีกว่าไหม ทำไมทำแบบนี้ ผมงง ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า หลังจากรักษาโรคโควิด -19 หายแล้ว หมอให้มากักตัวอยู่ที่บ้านอีก 14 วัน แต่ด้วยความที่บ้านคับแคบ เจ้าหน้าที่จึงให้อบต.ทุ่งกระเต็นเป็นคนจัดหาสถานที่กักตัวให้ แต่เมื่อมาถึงที่กักตัวที่เจ้าหน้าที่จัดหาให้ตอนเวลาประมาณ 5 โมงเย็น เมื่อวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา ตนถึงกับอึ้ง เพราะเห็นเจ้าหน้าที่กำลังทำความสะอาดศาลาพักศพที่ตั้งติดอยู่กับเมรุ ที่สำคัญในการกักตัวครั้งนี้ ตนจะต้องกักตัวอยู่คนเดียว จึงถ่ายคลิปเอาไว้ แล้วบอกตัวเองว่าพยายามทำให้ได้ แต่ยิ่งค่ำก็ยิ่งวังเวง เพราะความเงียบสงัด มองไปรอบข้างก็พบแต่เมรุ ยอมรับว่านอนไม่หลับ กะจะขับรถหนีออกไปจากที่แห่งนี้ แต่ก็กลัวจะผิดกฎหมาย จึงพยายามข่มตานอน แต่ทำไม่ได้จริงๆ ทั้งเสียงจิ้งหรีดเลไรชวนวังเวง ไม่มีเพื่อน กว่าจะนอนหลับได้ก็เป็นช่วงเวลาตี 4ของอีกวันแล้ว โดยล่าสุดเจ้าตัวได้ลบภาพคลิปดังกล่าวออกจาก Facebook ส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อย เนื่องจากมีผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ทั้งทางอบต.และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจกับเจ้าของ Facebook แล้วก็เคลียร์เรื่องราวทุกอย่างลงตัวเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ